ตั้งครรภ์ได้ 33 สัปดาห์แล้วมีอาการปวดท้องเหมือนปวดประจำเดือนคืออาการเจ็บเตือนใช่ไหมต้องคอยสังเกตอะไรเพิ่มเติมนะคะก็อาการปวดท้องคืออาการเจ็บครรภ์เตือนหรือเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดน่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าในช่วงอายุครรภ์ที่ยังไม่ครบกำหนดแล้วมีอาการปวด หน่วงนะคะคล้ายๆกับปวดประจำเดือนบีบๆตัวนี้เป็นอาการปวดที่สัมพันธ์กับการบีบตัวของมดลูกนะคะสิ่งที่จะต้องทำก็คืออย่างที่หมอแนะนำไปเมื่อกี้เลยค่ะคุณแม่จำเป็นจะต้องนอนราบอยู่ในท่านอนหงายเอามือสองข้างนะคะแตะที่บริเวณหน้าท้องตำแหน่งที่เป็นมดลูกแล้วลองสังเกตดูว่ามดลูกของเราค่ะมันมีการตึงตัวขึ้นมาถี่แค่ไหน ถ้าเกิน5ครั้งต่อชั่วโมงจะเสี่ยงปากมดลูกเปิดต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่ถ้ามีอาการประมาณสักชั่วโมงละ 1-2 ครั้งแต่มาสม่ำเสมอก็ต้องไปนะคะเพื่อยับยั้งคลอดแต่ถ้าหากว่ามีอาการชั่วโมงละ 1-2 ครั้งแต่มานานๆทีอันนี้คืออาการปกตินะคะเราถือว่าเป็นอาการเจ็บครรภ์เตือนที่ไม่เสี่ยงคลอดก่อนกำหนดยังไงให้ลองสังเกตในเรื่องของมดลูกบีบตัวว่ามีไหมมาถี่มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็พิจารณาไปโรงพยาบาลทันทีที่มีท้องแข็งถี่ทุกชั่วโมงต่อเนื่องหรือเกิน5ครั้งต่อชั่วโมงอันนี้คือถี่มากแล้วต้องรีบไปเลยค่ะ